กราบถวายความเคารพ พระเดชพระคุณท่านพ่อพระครูธรรมสรคุณ ที่เคารพอย่างสูง กราบ ขอโอกาส ท่านพระครูวิโรจน์ธรรมานุกูล พระครูโกศลบุญญสาร พระเถระ ทุกทุกรูป ขอความเจริญสุข สวัสดี มายังคณะท่านสาธุชนที่รักโดยทั่วกัน สำหรับในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลา อันเป็นอุดมมงคล ที่เราท่านสาธุชนทั้งหลายจะได้พร้อมกัน ในการประกอบพิธีบูชารอยพระพุทธบาทแบบพิเศษ ในหนึ่งรอบวันเราจะมีการประกอบพิธีอย่างนี้สองครั้งด้วยกัน ช่วงภาคค่ำก็ตอนสองทุ่มตรง ภาคเช้าก็จะเป็นตอนตีสี่ครึ่งของทุกวัน คณะญาติโยมท่านใดที่มีโอกาสได้มาในเวลาอันเป็นอุดมมงคลอย่างนี้ พร้อมกันนี้ได้มีโอกาสร่วมพิธีถือว่าเป็นบุญญาลาภอันประเสริฐสำหรับการมาของพวกเรา เราจะได้ทั้งอานิสงส์ของการบูชารอยพระบาท เราจะได้รับฟัง สิ่งที่เป็นมงคล พร้อมกันนี้ โยมทั้งหลายที่มีโอกาสได้เข้ามานั่งในลานพระบาท พระเดชพระคุณท่านพ่อปรารภว่า อุปมาเหมือนได้เข้าเฝ้าต่อหน้าพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า สิ่งที่สำคัญในช่วงของการประกอบพิธีก็คือ เราทุกท่านจะต้องงดเว้นจากกิจกรรมต่างๆลงชั่วขณะ ไม่ใช่ว่านึกอยากจะลุกขึ้น ก็ลุกนึกอยากจะบูชาดอกไม้ก็ทำ จะเป็นการรบกวน การประกอบพิธี นะดังนั้นก็ขอให้เราตั้งใจ ส่วนญาติโยมที่อยู่ในอาคารด้านนอก ก็ขอให้ตั้งใจเช่นเดียวกันงดเว้นการพูดการคุย น้อมจิตน้อมใจเข้ามาในลานพระบาทเช่นเดียวกัน แม้เราจะมากราบไหว้บูชารอยพระบาทไปแล้วก็ตาม แต่โอกาสอย่างนี้เกิดขึ้นแก่เราเป็นการยาก ดังนั้นก็ขอให้เราตั้งใจในการร่วมประกอบพิธีดังกล่าว ในเบื้องต้นอาตมาภาพจะนำโยมเริ่มจากการสาธยายมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา จากนั้นจะให้โยมทั้งหลายได้รับฟังปกิณกธรรม ว่าด้วยบทบาทหน้าที่ของความเป็นชาวพุทธ พร้อมกันนี้ก็จะอธิบาย ประวัติความเป็นมาของรอยพระพุทธบาท ตลอดจนถึงแนะนำสถานที่และข้อควรปฏิบัติข้อควรที่จะต้องละเว้น ให้โยมทั้งหลายนั้นได้เกิดความรู้ความเข้าใจ จากนั้นจะนำโยมทั้งหลายขอเข้ามาต่อสถานที่สมาทานศีล และกล่าวคำบูชาเครื่องสักการะต่างๆจากนั้นจะนำโยมเจริญจิตภาวนาถวายเป็นพุทธบูชาและต่อด้วยการอุทิศส่วนกุศลผลบุญ ท้ายสุดจะเป็นการเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้อธิษฐานจิตขอพรต่อรอยพระพุทธบาทยังความสุขความสำเร็จในสิ่งที่ตนปรารถนากัน บัดนี้เมื่อเราทั้งหลายพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่าน พึงน้อมจิตน้อมใจ เข้ามาอยู่ที่ศูนย์กลางก็คือรอยพระพุทธบาทและพึงตั้งใจกราบบูชารอยพระพุทธบาทสามครั้งโดยพร้อมเพรียงกัน กราบ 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 ใครที่สวดมนต์ได้ก็ช่วยกันสวดเสียงดังๆโย โส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
โย โส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม
สุปฏิปันโน ยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโน ยัสสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ
ธัมมะยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสังฆัง
ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัทสังฆัง
อิเม หิสักการเรหิยะธารังอโรปิเตหิอภิปูชยามา
อิเมหิสกาเรหิยะถาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามา
สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิรังปรินิพุตโต ปิ
สาธุโนภันเตภะคะว วาสุจิระปรินิพุตโตมิ
ปัจจิมาจนตานุกัมปมานาสัง
ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา
อิเม สการเรทุกขตาปนาการภูเตปฏิคันหาตุ
อิเมสกาเลทุกขตาปนาการภูเตปฏิคันหาตุ
อัมหากังทีฆรตังหิตายาสุขายา
อัมหากังทีฆรตังหิตายาสุขายา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
กราบสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
หันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุปปปังกนะมะกรังกโรมาเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังชีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิธัมมังชีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิสังฆังชีวิตังยาวานิ อานังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังชีวิตังยาวานิพานังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังชีวิตังยาวานิพานังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังชีวิตังยาวานิพานังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังชีวิตังยาวานิพานังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังชีวิตังยาวานิพานังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังชีวิตังยาวานิพานังสรณังกัจฉามิ อิติปิโส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังบุตโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสส ติภาหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุทันตังปรีเมฆลังมุทิตังโอรัสเสนมารังคานาทิดัมมวิธินานิตวามุนิโทตันเตจะสา ภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมปิโยจิตสัพพรัตติงโครัมปนาลวกมากมตะพยาคังคันติสุตันตวิธินาหิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาภิริงกจวรังอธิมันตโพตังภาวะกิจักกมัสนีวสุธารุดันตังเมตังบุเสกวิธินาหิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิโอเคกกากมติหัตถสุธารุดันตังภาวันติโยจนปทังกุลิมาลวันตังอิตรีปิสังคตมโนจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานากัตตมุตรังอิวกัปปินิยาจินจายทุตวัจนัง ยามัจเชสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิ จังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาวิโรปิตมนังอธิทโพตังปัญญาปฏิปัจจลิโตจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันตพุทธกังวิพุทธังมหิทิงโพเตนะเตระพุทธเกนะธรรมาปยันโต อเทสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิโตคาหติติพุทธเกนะสุตัตตหัตถังพระมังวิโสติชุติมิติปกาพิธานังญาณาคเต วิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาภิพุทธชยมังคลหัตถกาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันติหิตวานาเนกวิวิธานิจุป